รอคอย PIN เป็น Google AdSense ของ YouTube ถ้าเราผ่านเกณฑ์ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน หนึ่งพัน ผู้ติดตาม สี่พัน อ่า ชั่วโมงจ้ะพี่น้องจ้า สิได้อันนี้มาจ้ะพี่น้อง มากรอกเข้าไป PIN นี่ PIN นี่เป็นรหัสกรอกเข้าไปใน Google AdSense จ้ะพี่น้อง เฮาเข้าไปใน Google จ้ะ ไปลงข้อมูลไปลงบัญชีเข้าไปน่าจะแม่เจี๊ยบ
จ้ะ ถ้าบ่มีพี่น้องก็บ่มีพินส่งมาให้แม่เพ็ญมื้อนี้นะจ๊ะเนาะ
แม่นโดยแรงใจสนับสนุนจากพี่น้อง เขามา กดติดตาม กดไลค์กดแชร์
แล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิป
แม่นจ้ะเป็นกำลังใจให้จนถึงมื้อนี้จ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆแล้วก็ดีใจหลายๆแม่เจี๊ยบฮอมหัวซ้ำว่ามาพี่น้องจ้าขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า
นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า จ้ะ ขอบคุณจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบมาพ้อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันพี่น้องตำสะไบนาง
มาจ้ะพี่น้องจ้า
สะไบตำสะไบนางน้ำปลาร้าจ้ะ
แซ่บๆนำกันจ้ะ นี่กับโหระพาจ้ะแม่
สุกเบิ่งดูแม่แม่สุกเบิ่งก่อนดูแม่เจี๊ยบเป็นไงแซ่บจ้ะอืมพี่น้องตำสะไบนางใส่บักม่วงน้ำปลาร้าจ้ะเป็นไงแม่
ครับจ้ะอืมยาวเลยพี่น้อง
ฝากติดตามช่องของแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้าพี่น้องจ้า
เห็นสีผิดขนาดนี้พี่น้อง
ตำใส่บักม่วงเนาะ
จ้ะ
แซ่บอืมเนี่ยหอมคักเนาะ
จ้ะเอาเผ็ดเนาะ
สิไปเอาอันนึงมาให้พี่น้องเบิ่งเสื้อไผ่ตำสะไบนางใช้บักม่วงน้ำปลาร้าเสื้อไผ่เจ้าของพี่น้องให้พี่น้องอันแล้วอันดีใจน้ำเนาะแม่เจี๊ยบก็กินท่าแม่เจี๊ยบยังบ่ฮู้เลยว่าอีหยังมาเทีย
อืมมาพี่น้อง เอ้ยแม่
นี่เด้น พี่น้องแม่เจี๊ยบเพิ่งจะเห็นจ้ะ
จ้ะ
ผ่าน YouTube แล้วพี่น้องจ้า รอคอยมาตั้งโดนตั้งนานพี่น้อง Google AdSense ทาง YouTube ส่งมา ส่งมาทางไปรษณีย์มาให้จ้ะพี่น้องจ้า ตามที่อยู่บ้านเลขที่ของแม่เพ็ญ ดีใจไหมพี่น้องพี่น้องดีใจนะไม่ได้จ้าพี่น้องจ้า
ดีใจครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณพี่น้อง ให้ กำลังใจแม่นบ่แม่สนับสนุน
จ้ะ
แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบ ถ้าบ่มีพี่น้องก็คือสิบ่มีมื้อนี้ดอกจ้ะพี่น้องจ้าได้มาแล้วก็สิสู้ต่อไปเนาะแม่เจี๊ยบเนาะ
จ้ะขอบคุณพี่น้องเลยจ้ะเด้อที่เข้ามา รับชมช่องของ
ขอกำลังใจจากพี่น้อง
แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบจ้ะพี่น้องจ้ะ
ขอกำลังใจจากพี่น้อง ฝากช่องของแม่เพ็ญ Channel หน่อยด้วยจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บว่ะ ข้างนี้
ตำใส่บักม่วง
บ่คาวนะ แม่นบ่ พี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันจ้า ฉลองตำสะไบนางใส่บักม่วงนี่แหละจ้ะ อืม เผ็ดจังซี่เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง เผ็ด
เผ็ดอย่างแห้งเลยจ้ะ เผ็ดเป็นตำใส่พริกแห้งพี่น้อง อย่างเผ็ดเลยจ้ะ
ปลามันสิบ่เผ็ดเนาะ ปลาพริกแม่เจี๊ยบซื้อมาเด้
อืม
ปลาพริกที่แม่บอกว่าบ่เผ็ดนะจ๊ะ
เตี๋ย
จ้า
คือเผ็ดอ่ะ ก็สั่งแม่ค้าเพิ่นว่าเอาพริกบ่เผ็ดเนาะ
โหระพาเข้ากันนำจากความเผ็ด
แม่น แม่นเป็นหมู่ละบ้านบ่แม่
แม่น
อืม
สวงบาเลยจ้ะ
เผ็ดยัง
น้ำมันคือน้ำยำนี่แหละพี่น้อง คุณดู แต่บ่แม่น
โอ้ย
<laughs>
เอาแม่ เผ็ดยังพี่น้องจ้า
แม่ขอบคุณพี่น้องเนี่ยจ้าได้ใบอัน Google AdSense มา
ขอบคุณพี่น้องเลยจ้า เข้ามาติดตามเข้ามารับชมแม่เจี๊ยบกับแม่เพ็ญจน ได้ ใบ Google AdSense นะจ้าหรือว่าอหยังก็แม่เขาเอิ้นหยังก็
มันเป็นใบ Google AdSense การกรอกรหัส
อืม
เข้าทางบัญชีจ้ะพี่น้องจ้ะพินจ้ะแม่น
พินแม่นบ่จ้า จนว่าแม่เจี๊ยบกับแม่เพ็ญ ได้ตัวนี้มาเนาะจ้ะเนาะ
เนี่ย พี่น้องจ้ะการรอคอย พินเป็น Google AdSense ของ YouTube ถ้าเราผ่านเกณฑ์ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน หนึ่งพัน ผู้ติดตาม สี่พัน อ่าชั่วโมงจ้ะพี่น้องจ้ะ สิได้อันนี้มาจ้ะพี่น้อง มากรอกเข้าไปพินนี่พินนี่เป็นรหัสกรอกเข้าไปใน Google AdSense จ้ะพี่น้อง เฮาเข้าไปใน Google จ้ะ ไปลงข้อมูลไปลง บัญชีเข้าไปนอกจากแม่เจี๊ยบ
ถ้าบ่มีพี่น้องก็บ่มีพินส่งมาให้แม่เพ็ญมื้อนี้นะจ๊ะเนาะ
แม่นโดยแรงใจสนับสนุนจากพี่น้องเข้ามา กดติดตาม กดไลค์กดแชร์
แล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิป
แม่นจ้ะเป็นกำลังใจให้
นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า
จนถึงมื้อนี้จ้ะพี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆแล้วก็ดีใจหลายๆแม่เจี๊ยบฮอบหัวซ้ำว่ามาพี่น้องจ้ะ
จ้ะ
ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณจ้าพี่น้องจ้า
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้องจ้าสู้ต่อไปจ้ะพี่น้องจ้าไปละจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบก็ขอขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า